เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตอะไรนิดนึงนะ ก็คือตอนนี้นะครับเจอโจ๊กเกอร์ bug นะฮะ ไม่ใช่ bug ที่ตัวละครนะครับ เป็นการ bug ที่ไอเทมนะครับ ขออนุญาตอัปเกรดให้ตัวเองเป็นเวล 4 นิดนึง bug ที่ไอเทมยังไงเรามาดูกันนะครับ ก็คือจะอธิบายให้ฟังก่อนก็คือว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยเมื่อกด ulti ไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ และกดดูดเลือดใหญ่อีก 1 ทีนะครับ จะทำการกด ulti 2 ครั้งนั่นเอง จะเป็นการยิง ulti 2 ครั้งเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ผมจะกด ulti
Oh, I'm beautifully
ไปที่เจ้าตัวเทรนเนี่ย 1ทีนะครับ
sane.
ปึ๊บ แล้วกดดูดเลือดใหญ่อีกที มันจะเป็นไงครับ ใช้ ulti 2 ครั้งนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่ตัวเดียวนะครับ จะเป็นทิวเลนตัว mage นะครับทิวเลน
Everybody smiles.
ไวโอมอทอสนะครับ ก็อาจจะใช้ได้ด้วยเช่นกันนะทุกคน บั๊กนี้นะครับ มีมาในคลิปที่ผมอัดตอนนี้คือวันที่ 4 เดือนที่ 10 นะครับ ปี 2020 นะทุกคน ก็อยากจะให้ GM ไปแก้แล้วก็ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับนะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปลองเล่นนะ <laughs> รับรองมันแน่นอน บั๊กกันเต็มเซิร์ฟเลยทีนี้ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่มาอัปเดตให้ดูว่ามันบั๊กยังไงนั่นเองนะ ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย